สวัสดีครับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับคลิปนี้เป็นคลิปดวงชะตาในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับรวมทั้งอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ และก็ผู้สนับสนุนหลักทางรายการของเราครับเครื่องดื่มสิงห์คำรามครับเครื่องดื่มสมุนไพรแปดชนิดนะครับ ทำจากสมุนไพรและวิตามินนะครับรวมกันถึงแปดชนิดหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อร้านค้าทั่วไปซูเปอร์มาร์เก็ตซูเปอร์สโตร์ตู้แช่ปั๊มน้ำมันนะเครื่องดื่มสมุนไพรสิงห์คำรามนะครับฝากไปด้วย ชาวลัคนาราศีพฤษภ เดือนนี้นี่ น่าจะแจ่มที่สุดนี่เพราะอะไรเพราะหนึ่งดาวประจำตัวของท่านดาวศุกร์ ดาวศุกร์เนี่ยโคจรพักองศาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภานะ โคจรกลับมาในเดือนมิถุนายนวันที่แปดกลับมาเป็นเกษตรกลับมาทับลัคนา ตัวของท่านก็มีความมั่นคง อ่าตัวของท่านก็มีความมั่นคง ดาวการเงินคือดาวพุธก็โคจรกลับมาพุธการเงินก็โคจรกลับมาอยู่ด้วยกันพุธศุกร์อยู่ด้วยกันก็เป็นคู่ธาตุ อันนี้เรื่องการเงินกับเรื่องของ ตัวเองเนี่ยโดดเด่น เขาเรียกว่าดาวพักองศาเนี่ย มีทั้งดีและไม่ดีแต่ของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยพักแล้วดี นะ พักนี่หมายถึงถอยหลังนะนะดาวเนี่ยในเดือนพฤษภาเนี่ยทั้งพุธทั้งศุกร์เนี่ยอยู่ที่มิถุนแล้ว นะ พอมิถุนาย้อนกลับมาอ่าย้อนกลับมาคือถอยหลังได้นะครับจริงๆดาวไม่ได้ถอยหลังหรอก นะเพียงแต่ว่าเขาเรียกว่าดาวอ่ะโคจรตีอ้อมไปวงวงมันเป็นวงรีมันไม่มันไม่ใช่วงกลมนะวงกลมเนี่ยคือสมมุติจักรราศีในการเขาเรียกว่าในเรื่องของโหราศาสตร์เนี่ยสมมุติให้เป็นวงกลมแต่ในความเป็นจริงแล้ว ดาวในโคจรเป็นวงรีก็มีช่วงยาวช่วงสั้นนั้นเนี่ย เป็นช่วงยาวนะ สมมุติว่าโลกอยู่ตรงกลางแล้วหมุนรอบตัวเองไงอันนี้จักรราศีนะในความเป็นจริงคือสุริยะจักรวาลพระอาทิตย์อยู่ตรงกลางถูกไหมและดาวอื่นๆก็โคจรรอบแต่เนี้ยเรา ดูในมุมของโหราศาสตร์ นะเพราะว่าเราอยู่บนโลกมนุษย์เราก็เลยต้อง เขาเรียกว่าเทียบอะเทียบว่าให้โลกเป็นศูนย์กลางนะครับเนี่ยพอโลกหมุนรอบตัวเองปุ๊บเนี่ยดาวที่มันตีวงกว้างไปเนี่ยก็ พักองศา นะสังเกตไหมนะเนี่ยมีดาวสี่ดวงที่พักในช่วงเดือนนี้ก็คือ พุธ อ่าพุธศุกร์พฤหัสเสาร์เนี่ยเป็นช่วงนะเป็นเนี่ยเขาเรียกว่าตีวงยาวฉะนั้น ก็จะเป็นสี่ดวง นะเนี่ยแล้วพฤหัสจะพักตรงไหนพักเสาร์นะก็คือพักกลับมาตรงนี้ไงพักกลับมานะครับ ดาวศุกร์ดาวประจำตัวของท่าน พักเป็นเกษตร คือกลับมาเป็นเกษตรในราศีพฤษภและอยู่ยาวจนถึงปลายเดือนกรกฎาคมโอ้โหอันนี้ดีนะ อันนี้ถือว่าดีเลยเพียงแต่ว่า ดาวพักอ่ะมันก็จะช้าหน่อยมันจะอืดอาดยืดยาดทำอะไรมันก็ยังนิ่งๆแต่ในทางดวงชะตาเนี่ยมันถือว่าดี เพราะว่ามันมาเป็นเกษตรแล้วมันก็มาทับลักษณ์ด้วยนะครับถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าใช้ได้ดีทีเดียวดาว พุธก็คือดาวการเงินก็กลับมาเหมือนกันนะแล้วพุธมาอยู่บ้านศุกร์เนี่ยก็ถือว่าโอเคศุกร์มาอยู่บ้านพุธ นะ พุธก็ดูแล พอพุธกลับมาอยู่บ้านศุกร์ศุกร์ก็กลับมาดูแลเนี่ยก็เรียกว่าเป็นเป็นเพื่อนกันเช่นเช่นเดียวกันนะดาวพฤหัสเนี่ยกำลังจะกลับบ้านตัวเองเดี๋ยวดาวเสาร์ก็จะไปอยู่บ้านพฤหัสนะตอนนี้พฤหัสอยู่บ้านเสาร์นะครับทีนี้ มาที่ดาวพฤหัสเลยนะดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะดาวเจ้าเรือนลาภะพักองศาแหม อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะและพักเข้าสู่เรือนอะไรเรือนมรณะนะก็มีเกณฑ์เรื่องของเริ่มของการเดินทางการเปลี่ยนแปลง นะ แล้วชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยมีมีโอกาสเปลี่ยนแปลงเยอะในช่วงนี้นะมี เปลี่ยนงานเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนวิถีอะไรต่างๆนานามีโอกาส มันจะชัดเจนก็คือหลังเดือนกรกฎาไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำนายดวงครึ่งปีหลังให้เป็นไกด์ไลน์ก่อนแล้วกันสำหรับ คลิปต่อไปนะเอาเดือนนี้ก่อนมิถุนาก่อนแล้วเดี๋ยว คลิปต่อไปก็จะเป็นครึ่งปีหลังแล้วก็รายเดือนต่อไปนะครับอดใจรอกันไว้นะครับดาวพฤหัส จะเข้าสู่มรณะคือย้อนกลับมาเหมือนกันนะครับแถมพระองศาด้วยแต่เป็นเกษตรก็อย่างที่บอกอะถึงจะพักแต่ก็มั่นคง ถึงจะมรณะแต่ก็เป็นเกษตรอ่านะนั้นอย่าไปกลัวชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยช่วงนี้ตัวเองท่านเองโอเคแล้วก็ยาวถึงกรกฎาปลายกรกฎาเลยพฤหัสจะย้ายกลับมาวันที่สิบเจ็ดกรกฎาแต่พระเสาร์จะมาก่อนพระเสาร์จะมาวันที่สิบสองกรกฎานะครับ มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงแบบปรับปรุงพัฒนา ใครได้งานใครตกงานตกงานก็ได้งานใหม่ที่เปลี่ยนไม่ใช่งานเดิมไม่ใช่งานที่เคยทำ นะ แต่โดยทิศทางแล้วเนี่ยดาวศุกร์ประจำตัวยังโอเคอยู่ถือว่าใช้ได้ นะครับ ดาวเจ้าเรือนพันธุอยู่ในภพการเงินอ่ะอันนี้ก็ดีถือว่าดีเพราะว่า ก็ได้ลาภได้โชคได้ได้โชคเป็นการเงินจากญาติพี่น้องจากบ้านที่อยู่อาศัย เลขบ้านเลขรถ อันเนี้ยมีเขาเรียกว่ามีจังหวะที่ดีนะครับเลขที่บ้านทะเบียนรถอะไรต่างๆนาเนี่ยอาจจะมีโชคเล็กๆน้อยๆให้ท่านได้นะครับเพราะดาวเจ้าเรือน พันธุ มาอยู่ในภพกระดุมพระและดาวเจ้าเรือนกระดุมพระก็มาอยู่ในภพ ตัวเองก็คือตนุ อ่านี่ก็ทิศทางก็ค่อนข้างใช้ได้นะครับทิศทางค่อนข้างใช้ได้ เรื่องคู่ความรักอะไรเป็นยังไงก็โอเคดาวเจ้าเรือนตัวเองเป็นเกษตรอยู่ดีแล้วดาวศุกร์ดีถ้าดาวศุกร์ดีเนี่ยความรักดี ดาวเจ้าเรือนปัตตานีคืออังคารก็อยู่ภพลาภะ ก็โอเคนะ ปัตตนิลาภะนะคู่ให้โชคนะใครยังไม่มีคู่มีโอกาสได้เจอคู่ใครที่ยังเขาเรียกว่าไม่มี ก็มีโอกาส เขาเรียกว่าได้พบได้เจอผู้คน หรือคนที่มีคู่แล้ว คู่ให้โชคให้ลาภอ่านะถือว่าถือว่าดีนะชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย โอเคเลยทีเดียวสำหรับเดือนนี้นะใช้ได้เลยใช้ได้เลยนะครับ ดาวจันทร์นะดาวจันทร์อยู่ภพอริแต่ก็แป๊บเดียวนะเดี๋ยวจันทร์ก็จะโคจร พระจันทร์เนี่ยโคจรแค่สอง เขาเรียกว่าสองวันครึ่งต่อหนึ่งราศีจริงๆแล้วอ่ะ พระจันทร์สำคัญนะไม่ใช่ไม่สำคัญสำคัญมากเพียงแต่ว่า จะใช้ในการทำนายต้องต้องทำนายดวง ส่วนตัวมันถึงจะเจาะลึกในเรื่องของดาวจันทร์ดาวจันทร์นี่คือชีวิตจะบอกให้ จันทร์เนี่ยคือชีวิตเลยดูชีวิตดูอะไรได้ละเอียดที่สุดก็คือดูจากดาวจันทร์นี่แหละสำคัญมาก แต่ มันต้องเป็นดวงเขาเรียกว่าดวงชะตาของตัวท่านเองคนนั้นคนนี้ชัดๆนะว่าดาวจันทร์อยู่ภพไหนเป็นยังไงนะเจาะลึกลงไปใน หลักของวิชาอินทพาธบาทจันทร์ซึ่งเป็นโหราศาสตร์ชั้นสูงนะครับ ก็ว่ากันแท้แต่ทีนี้เราไม่รู้ดวงของท่านฉะนั้น การดูดาวจันทร์จรเนี่ยก็ค่อนข้างลำบาก นะ ค่อนข้างลำบากก็ถือว่าเนี่ยสังเกตว่าคลิปของผมเนี่ย จะไม่ค่อยเอ่ยถึงดาวจันทร์มากเท่าไหร่เพราะว่า เราไม่สามารถเจาะจงไปได้ว่าดวงของแต่ละคนเป็นยังไงฉะนั้นก็ไม่สามารถจับจุดได้ว่า ดาวจันทร์ในเดือนนั้นจะดีไม่ดีเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไร สองวันครึ่งก็ย้ายราศีแล้วใช่ไหมสองวันครึ่งก็ย้ายราศีแล้วแต่ว่าถ้าเกิด วันสำคัญอย่างเช่นวันที่หนึ่งวันที่สิบหกอะไรเงี้ยนะของแต่ละเดือนเงี้ยดาวจันทร์อยู่ตรงไหนอันนี้มันอาจจะยังพอ พอบอกกันได้นะอย่างเนี้ยนี่คือวันสิ้นเดือน วันสิ้นเดือนคือวันที่สามสิบมิถุนาอ่าสามสิบมิถุนาพอหนึ่งกรกฎาเนี่ย ถ้า ไม่ผิดเนี่ยดาวจันทร์ก็จะเข้าสู่ภพ ปัตตนิ เนี่ยเล็งจันทร์เล็งศุกร์เล็งพุธเนี่ยก็มีจังหวะที่ดีนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็เนี่ยแหละ ภาพรวมดวงชะตาของเดือนมิถุนายนถือว่าถือว่าดีนะชาวลัคนาราศี พฤษภสุขภาพ สุขภาพก็อย่างที่บอกอ่ะพฤหัสกำลังถอยหลังก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกก็ต้องเหนื่อยหน่อยนะต้องเหนื่อยต้องหนักนะครับแต่ว่ายังไงซะผมมองว่าชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยเป็นราศีที่ค่อนข้างเก่งอดทนนะ แล้วพฤหัสเนี่ยเป็นเจ้าเรือนมรณะ กำลังจะโคจรย้ายกลับมาพักองศากลับมาเป็นเกษตรฉะนั้นก็ถือว่าโอเคนะสุขภาพโอเค อุบัติเหตุ อุบัติเหตุก็ ยังไม่ใช่เกณฑ์ที่จะมาดูได้ในตอนนี้นะเพราะว่าดาวอังคารเนี่ย นะอุบัติเหตุเรื่องบาดเจ็บเลือดตกยางออกเนี่ยดูดาวอังคารดาวอังคารเข้าสู่ภพลาภะไม่มีปัญหานะครับ ถือว่าโอเคเนี่ยก็อาจจะสุขภาพนิดนึงแต่ว่าคิดว่า น่าจะเป็นเรื่องของความอ่อนเปลี้ยเพลียแรงนะเหนื่อยเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวมากกว่าอาจจะ เรียกว่า เจ็บป่วยก็เล็กน้อยไม่ไม่ไม่ถึงขั้นเป็นโรคร้ายหรือว่าเป็นอะไรหนักหนานะครับเพราะว่า พฤหัสกลับมาเป็นมรณะก็เป็นเกษตรไม่ต้องกลัวนะครับ ก็ ถือว่าชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะดีเรื่องการเงินน่ะเน้นเรื่องการเงินแล้วกันนะการเงินตัวเอง มั่นคงนะแล้วก็สองเดือนสองเดือนเลยบอกได้เลยเพราะว่าดาวพระศุกร์เนี่ย จะอยู่ตรงนี้ถึงสองเดือน นะครับซึ่งจะโอเคมากเพราะว่า เดี๋ยวพอเดือนถัดไปอ่ะกรกฎากลางเดือนกรกฎาเนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ยโคจร เข้าสู่ราศีกรกฎปุ๊บเนี่ยดาวศุกร์เนี่ยจะห่างจากดวงอาทิตย์สามราศีซึ่งเขาเรียกว่าศุกร์เพ็ญ ดาวศุกร์เพ็ญดาวประจำตัวทับลัคนาแล้วเพ็ญด้วยโอ้โห เขาเรียกว่าจะให้พลังให้ให้คุณค่า ในดวงสูง เป็นเกษตรแล้วก็เพ็ญ นะครับและตัวเองอ่ะนั้นเปล่งปลั่งนะตัวของท่านเนี่ยก็จะ ได้รับโชคอย่างดีเลยทีเดียวนะ ช่วงกลางเดือนกรกฎาไปแล้วนะครับเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยอยู่ถึงวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมนะครับพระอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ราศีกรกฎก็ประมาณวันที่สิบห้ากรกฎาคมนะครับงั้นเนี่ยพอพ้นวันที่สิบห้าไปเนี่ยดาวอาทิตย์จะห่างจากดาวพระศุกร์สามราศีแจ่มนะศุกร์เพ็ญเขาเรียกศุกร์เพ็ญ คือศุกร์ กับพุธเนี่ยจะรับจะรับพลังจากดวงอาทิตย์ได้ดีก็คือต้องห่างกันสามราศีเขาเรียกว่าเพ็ญนะเพ็ญหน้าเพ็ญหลัง นะครับ ก็ถือว่า ค่อนข้างโอเคถึงตอนนั้นในช่วงเดือนกรกฎาคมท่านจะได้เห็นเขาเรียกว่า ดาวศุกร์ เขาเรียกว่าดาว ประกายพฤกษ์ อ่าดาวประกายพฤกษ์นะเป็นดาวศุกร์ที่เขาเรียกว่า ดาวศุกร์ที่เป็นเพนแล้วก็ศุกร์สว่างสวยงามนะครับก็ถือว่าโอเคจะเห็นได้ในช่วงหัวค่ำนะจะเห็นได้ในช่วงหัวค่ำ ก็คือพอพระอาทิตย์ตกปุ๊บ ท่านมอง แหงนไปบนท้องฟ้า นะครับท่านจะเห็นกลุ่มดาวนะแล้วก็ อยู่ใกล้ๆกับดาวลูกไก่ก็จะเป็นดาวศุกร์ที่สว่าง นะครับ สว่างเนี่ยกลุ่มดาวลูกไก่อยู่ตรงนี้เลยราศีพฤษภเนี่ยคือที่อยู่ของกลุ่มดาวลูกไก่หรือว่ากิตติกานะครับ นะและดาวศุกร์ก็จะอยู่ เรียกว่าเพนตรงนี้นะครับเพนตรงนี้และและดาวอาทิตย์เข้าตรงนี้นะก็ ใช่เลย นะตามตำราโบราณเลยที่เขาเห็นนะก็คือช่วงนั้นท่านจะเห็นทั้งดาวลูกไก่ชัดเจนเพราะว่าดาวศุกร์ก็ส่งแสงช่วยทำให้เด่นชัดขึ้นนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะพูดง่ายว่ามิถุนากรกฎาคมดวงท่านดีมากสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับอ่าคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ รบกวนนะครับขอความเมตตากรุณาท่านช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับรวมทั้งใส่กระดิ่งด้วยแล้วก็ฝากสปอนเซอร์หลักนะครับผู้ใหญ่ใจดีของทางรายการเราสิงห์คำรามครับเครื่องดื่มสมุนไพรแปดชนิดนะครับหาซื้อง่ายตามร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตซูเปอร์สโตร์ร้านค้าปั๊มน้ำมันทั่วไปนะครับเครื่องดื่มสิงห์คำรามคำรามสู้คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ